JK โนขอนำเสนอที่ดินพร้อมบ้านนะคะ แปลงนี้ต้องเรียกว่าท่านใดสะดวกใจซื้อแล้วสบายใจซื้อได้นะคะ แต่ถ้าหากว่ารู้สึกว่าไม่สบายใจแต่บรรยากาศดีขอให้ผ่านนะคะ เพราะว่าเป็นที่ดินครอบครองค่ะทุกท่านเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองได้นะคะ ไม่ใช่ที่โฉนดนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 300 ตารางวาค่ะ มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ ไว้พักผ่อน ตัวบ้านหลังนี้มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามเป็นธรรมชาตินะคะ วิวภูเขาค่ะ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปีนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการพักผ่อนเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดชื่นชอบความสงบนะคะ ตั้งอยู่ที่ริมสีม่วง อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สามารถเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองได้นะคะ ผู้ขายลงรายละเอียดไว้ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจลองทักเข้าไปคุยโดยตรงเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม ประกอบการตัดสินใจนะคะ โทรคุยโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์กันได้เลยนะคะ JK โนเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขาย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ